สวัสดีจ้ายายมนเด้อจ้ามาอีกแล้วจ้ากับช่องเมียหรั่งคลายเหงา พี่น้องมื้อนี้อากาศดีค่ะยายมนมานั่ง มาตากแดดสิมาตำบักหุ่งตากแดดให้พี่น้อง พี่น้องจ๋า นี่บักหุ่ง เหลือจากมื้อนั้นหน่อยนึงเนาะ ตำบักหุ่งพี่น้องสิมาโชว์ตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่งนะจ้า ใส่หยังใส่พริกแห้งเนาะ อากาศมันดีค่ะพี่น้อง ประเทศนอกเด้อพี่น้องอากาศดีถ้าแดดออกเขาสิแล่นใส่เด้อ พริกสดบดใส่พริกแห้งก็ได้เนาะตำเผ็ดๆเนาะพี่น้องกระเทียมเราอยู่ไหนกระเทียมอยู่นี่เนาะ พี่น้องยายมนเคยเป็นแม่ค้าขายส้มตำมาก่อนเด้อจ้ะ ตำปูปลาร้า ขายดับขายดีพี่น้องขายดีดี อยู่แถว บางบอนบางขุนเทียนเนาะ ตอนนั้นยายมน ออกงานโรงงานมาบ่มีแนวเฮ็ดเนาะก็เลยมาขายของกับพ่อของลูกเนาะ พี่น้อง ยายมนก็สิ กินตำบักหุ่งซุมื้อเด้อพี่น้องตำซั่ว ตื่นมาบ่กินหยังกินแต่ตำบักหุ่ง ตำปลาร้า ตำซั่วแหละพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินตำบักหุ่งนำกันพี่น้องป้องปายอากาศดีมื้อเนี่ย อากาศดีอารมณ์ดีแหละพี่น้องเอ้ยจะมาว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยคนเมืองนอก ยังแต่บ่ทันได้บ้าแหละ ถ้าบ้าแล้วได้เข้าโรงพยาบาลบ้านะพี่น้อง มันเสียงดังพี่น้องย้าน ข้างบ้านเพิ่นว่าให้ เฮ็ดหยังก็ต้องระวังเด้อพี่น้องอยู่เมืองนอกน่ะ ขั่วบักพริกบักพายอย่าสิไปขั่วอยู่ในบ้านบ่ได้เด้ จะว่ามันง่ายซั้นบ่ เนาะพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้พี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้อง ย้อนรอยอดีต ที่ว่าเราเคยเป็นแม่ค้านะพี่น้องจ๋า เราก็สิบ่ลืมเนาะ ตำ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  เราสิใส่อะไร ก่อนเราสิแบบนี้ สูตรไผก็สูตรมันเนาะ เราสิใส่เส้นบักหุ่งหน่อยหนึ่งสิเด้พี่น้อง มะเขือเทศเราก็หั่นมาแล้ว ยั่ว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  อากาศมันดีพี่น้อง น้ำมะขามจ้ะ แม่ค้ามักม่วนได้เนี่ยแม่พี่น้องเอ้ยอย่าถืออย่าซากันเด้อ แม่ค้าบ่อยากซีเรียสแล้วแม่ค้ามีความหวังจะได้กลับบ้านเดือนหน้า น้ำมะขามจ้า ยั่ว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  ผงนัวจ้า ใส่ลงไป น้ำปลาจ้า <laughs> ไม่เป็นไรจ้ามาโลดจ้ามามามาไม่เป็นหยัง เราต้อง กินด้วยกันนะ ตำเองนะจ้าตำแตงอันนี้ตำ มะละกอ แอนน้ำตาลขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลแหละพี่น้อง น้ำตาลนี่มันสิเฮ็ด ให้แซ่บให้นัว ใส่ไปโลด โชว์ ยั่วยั่วพี่น้องมันน่ะ ยั่ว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  ใส่น้ำมะขามไม่เกินเพราะให้มันมีน้ำเพราะว่าเราสิใส่ขนมเส้นเนาะพี่น้องจ้ะ ฤกษ์งามยามดีพี่น้องแดดออก มารับวิตามินดีนำกันพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไป ยามากแววมากมา ยามากมา บ่เป็นหยังดอกไอ้ดีเราต้องซินยาลบยางมาดู แม่อัดคลิปแล้วก็ยางมาบ่เป็นหยัง สมัยก่อนโคกนี่ก็สิ5 บาทแล้วพี่น้อง ซิมก่อนมัน ซิมก่อน ขาดน้ำปลาพี่น้อง ใส่เครื่องเยอะเพราะว่าเราจะ นั่นไงเราจะกินกับ ขนมจีนไง นี่ ประกอบมันก็หายากพี่น้องเอ้ยเมืองนอกเมืองนา กินแต่ตำบักแตงแล้วมันถูก ซิมน้ำมันชั่วๆก่อน ใส่จักหน่อยก็ดีหน่อยเพราะว่าจะกินกับขนมเส้นบ่แม่นหยังดอก พี่น้องสิให้เบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ น้องจ๋า จ้ะ แม่ค้าเก่าพี่น้อง บัดนี้เฮาเอาขนมเส้นลงซั่วแล้วก็ได้ จักหน่อยเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อาหารแซ่บ อาหารนัวของคนอีสานเฮา ขนมจีน กินได้ทุกมื้อพี่น้องอยู่เมืองไทยนะ กินบ่เปิดบ่เบื่อ เอาเนื้อวัวมาแลกก็ไม่เอา นี่แหละ โอเคพี่น้อง ได้แล้ว ยายมนได้แล้วนะจ๊ะ ผักอยู่ข้างใน เดี๋ยวผักนี่เด้อ ผักในตู้เย็นมานะ เอาผักมานะจ้า โซ่ พี่น้อง แซ่บแซ่บนำกันนะจ้า วิธีตำส้มตำของยายมน สูตรใครก็สูตรมันล่ะพี่น้อง โซ่ พี่น้อง โอเค เรียบร้อยพี่น้องจ๋า โชว์อันนี้เหรอ เนี่ยพี่น้อง สิกินได้แล้วพี่น้อง บัดเนี่ยสิ นี่คือการโชว์ตำบักหุ่งเฉยๆนะจ๊ะเนาะ ต้องย่านด่วนนะพี่น้อง ยายมนมีของดี <laughs> ของดีคือยายมน กาแฟ โอเคพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะจ้า สำหรับคลิปนี้ ยายมนโชว์ตำบักหุ่งเฉยๆ อากาศมันดีนะพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะจ้า สวัสดีจ้า